พูดไปเล่นไป พูดไปเล่น
อันนี้ตัวโจ๊กออกแล้วพระเอกออกนะมันเตะกลับเอง
ดูมือดูมือ นั้นพระเดชกันที่จะเด็ก
นี่ตัวโจ๊กออกก่อนตัวโจ๊ก
ของที่ทำสุดเด็ด เสด็จจะได้มา
แกรำแกแบบตัวโจ๊กอ่ะแกก็ทำแบบตลกตลกเลยแก
เฮ้ยจะยกจะยกไปยุ่งเลยดีวะจะยก จะยกยุ่งเลย
เฮ้ยนายกนายก
ต่อท่าทางโดนให้ก็ไม่จำ จะยก
อ่ะกระโจ๊กก่อนดิโจ๊ก
ทำเพี้ยอะไรเนี่ย ไอ้บ้าบ้ามึงเอาจังเลยไง บ้ากระโดดกระน้ำเจ๊กจิต สกปรกที่หมายน้ำขี้ไก่
ตายตรงเด็ด
นะ เฮ้ย ไอ้บ้าน้ำขี้ไก่นั่น
นี่
น้ำขี้ไก่นั่นราคาน่ะรู้เรื่องเปล่า กลายเป็นขี้
ไม่คิดว่าจะทำได้ว่างั้นเถอะ นักแสดงต่อหน้าศิลปิน
เน่เน่เน่เออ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 
ทำเป็นปักใต้เลย
ยังไง เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายตายตาย ไอ้เท่งไอ้เท่ง
เสียแล้ว
เอาพระเอกมา อาบน้ำมา เตรียม
โอ้ย